ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันสร้างบุญสร้างกุศล ได้ทำละกายวาจาใจ ด้วยการรักษาศีล เป็นผู้มีจิตเมตตา เป็นผู้ถวายทานสังฆทาน และของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ทดแทนบุญคุณต่อบรรดาบรรพบุรุษทั้งหลาย ชดใช้หนี้สิน ต่อบรรดาเจ้ากรรมนายเวรให้หมดสิ้นไป เป็นที่พึ่งของบรรดาดวงวิญญาณและเพื่อนมนุษย์ บัดนี้ก็ถือว่าได้สร้างปัน สิ่งอันเป็นประโยชน์อันเป็นมงคล อันเป็นการพัฒนา ในที่สุดแล้ว มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย ก็ย่อมเข้าถึงความสงบ ก็ย่อมเข้าถึงความเป็นจริง ว่ามนุษย์นั้นต้องการความผาสุกความ สบายในเรื่องของจิตใจ ส่วนเรื่องของร่างกายก็เป็นไปตามยถากรรม แต่ผู้ใดก็ตามหากสามารถทำใจให้เป็นความสงบ ทำใจให้เป็นความสันโดษ ทำใจให้เป็นความปราโมทย์เป็นปิติได้ ก็ถือเป็นผู้ที่ชนะเหมือนดังพระพุทธเจ้า ก็ไม่ต่างอะไรกับเรา บรรดาสังขารร่างกายก็แก่เฒ่า มีแต่ความเจ็บ มีแต่ความปวด มีแต่ความทรมาน จะต้องเดินเหินไปทุกหนทุกแห่งทุกที่ มิใช่ว่าพระองค์จะไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อย หรือไม่เป็นผู้มีความทุรนทุรายในร่างกาย แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในจิตใจได้ ไม่สามารถทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน ไม่สามารถทำให้เกิดความยากลำบากในเรื่องของจิตใจ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่จิตใจเป็นเรื่องสำคัญ จิตใจนั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ผู้ใดก็ตามสามารถใช้ปัญญา สามารถที่จะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีของจิตใจที่ทุกข์ทรมานเป็นความผาสุก ก็จะเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ไม่ต้องทุกข์ทรมานดิ้นรน เหมือนดังบรรดาผู้คนทั้งหลาย หากทำงานที่เกิดความยากลำบากทุกข์ทรมานแสนสาหัส แต่ถ้าจิตใจผ่องใสเบิกบาน ก็กลายเป็นคนสามารถอยู่กับงานได้ด้วยความผาสุก อยู่กับงานได้ด้วยความสบายใจ และบางคนนั้นถึงขนาดไม่หลับไม่นอนหากจิตใจนั้นเกิดความผาสุก เกิดปิติ นั่นก็แปลว่าจิตใจของบรรดามนุษย์นั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญ แม้บางคนที่นอนเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แต่ถ้าจิตใจมีธรรมะเป็นที่ตั้ง จิตใจมีความผาสุก ก็ไม่รู้สึกแห่งความยากลำบากทุกข์ทรมานเหมือนดังภิกษุสงฆ์หลายรูปหลายองค์นั้น ในยามแก่ในยามเฒ่าก็มีจิตใจมีหน้าตาที่ผ่องใสแยกส่วนกันระหว่างความเจ็บปวดของร่างกายกับความเจ็บปวดของจิตใจ ความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานในจิตใจนั้นจะไม่เกิดขึ้นอันเกิดจากการบำเพ็ญเพียรอันเกิดจากความรู้อันเกิดจากความเข้าใจแต่ว่ามนุษย์ทั่วไปนั้นจะไม่สามารถทำได้เพราะกายกับใจจะเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อกายเจ็บใจก็จะเจ็บเมื่อกายทุกข์ทรมานใจก็จะทุกข์ทรมานดิ้นรนกระเสือกกระสนทุรนทุรายนั่นก็แปลว่าไม่ได้มีการขัดเกลา ไม่ได้มีการเรียนรู้ไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีความเข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหากเราใช้ปัญญาใช้ความเข้าใจในทางธรรมแล้วเราก็สามารถแบ่งความรู้สึกออกจากกายและใจได้นั่นก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาไปสู่ปัญญาที่สูงขึ้นไป บัดนี้เราทั้งหลายก็ได้มาเกิดบนโลกใบนี้เราก็เป็นผู้ที่จะต้องพัฒนาศึกษาเล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนนั้นในสมัยอดีตก็ไม่มีห้องไม่มี <coughs> สถานศึกษาไม่ได้มีบรรยากาศไม่มีโต๊ะเรียนไม่มีกระดานใด ก็มีแต่การสนทนามีแต่การฟังในสิ่งที่ผู้รู้ทั้งหลายทั้งปวงที่จะอธิบายสาธยายให้ฟัง ดังนั้นก็จึงเกิดเป็นการธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้านั้นได้เป็นผู้อบรมสั่งสอนได้เป็นผู้เดินทางไปในทุกหนทุกแห่งทุกสถานที่การเดินทางไปนั้นก็เป็นการเดินทางไปเพื่อบอกกล่าวการเดินทางไปก็เพื่อแสดงสัจธรรมการเดินทางไปก็เพื่อให้คนได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ จึงเป็นที่มาของการแสดงธรรมผลทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยมีความเข้าใจ ก็จึงได้ฟังธรรมฟังธรรมนั้นก็จึงทำให้คนทั้งหลายทั้งปวงเปลี่ยนจากความโง่เขลาเปลี่ยนจากความมืดบอดเปลี่ยนจากการเข้าใจผิดกลายเป็นคนฉลาดกลายเป็นคนรู้ตามความเป็นจริงกลายเป็นคนที่สามารถพัฒนาตนเองได้ ดังนั้นการฟังธรรมก็จึงเป็นหัวใจอันยิ่งใหญ่การฟังธรรมในสมัยอดีตก็ถือเป็นการได้ศึกษาเล่าเรียนจากผู้มีประสบการณ์โดยตรงพระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้สาธยายเรื่องของการฟังธรรมนั้นการฟังธรรมทำให้เกิดประโยชน์เพราะมนุษย์ในอดีตนั้นจะไม่เคยรู้เรื่องอะไรต่างๆไม่ว่าจากคน <coughs> ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือแม้แต่บรรดาผู้คนที่อยู่ในสังคมเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกเรื่องดังนั้นเมื่อมีผู้รู้ได้มากล่าวได้มาพูดไม่ได้มาสาธยายก็จึงทำให้คนนั้นได้เกิดความรู้สิ่งที่ไม่รู้ก็จะได้เคยรู้สิ่งที่ ไม่เคยได้ฟังก็จะได้ฟัง การได้ฟังการได้รู้การได้ปรับทัศนคตินั้นถือเป็นมุมมองอันยิ่งใหญ่ถือเป็นเรื่องสำคัญบางคนก็หลงมาทุก ภพทุกชาติรวมกระทั่งถึงหลงทำผิดในสิ่งที่เป็นโทษไม่รู้ใครเป็นคนแนะนำมาแต่ก็ทำกันตามต่อๆกันมาในที่สุดพระพุทธองค์ก็จึงได้อธิบายจึงได้สาธยายให้ฟังว่าสิ่งต่างๆที่เคยเข้าใจผิดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีกรรมเรื่องของการบูชายัญเรื่องของการทำร้ายกันเรื่องของไม่เกรงกลัวต่อบาปเรื่องของความเข้าใจที่คิดว่าเมื่อตายแล้วก็สูญก็หายไปสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เป็นผู้สาธยายให้รู้ว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร อันมี31ภูมิอันเป็นเวลายาวนานอันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นผู้ที่ไม่เคยรู้ก็ได้ฟังก็จึงได้คิดได้พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลและก็ด้วยหลักฐานสามารถน้อมนำเอาเรื่องราวในชีวิตของตนเองนั้นมาเทียบเคียงมาปรับมา <coughs> แสดงความ เข้าใจได้เพราะเราเองนั้นก็มีความแตกต่างจากบรรดาเพื่อนทั้งหลายที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายความแตกต่างนั้นก็เป็นที่มาของวิบากกรรมเป็นที่มาของการกระทำในอดีตที่ต่างกันมาบางคนก็มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความสุขมีแต่ความแข็งแรงมีแต่ความเจริญมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย บางคนก็มีแต่ความเจ็บป่วยมีแต่ความยากจนทุกข์ทรมานอยู่ในฐานะที่อัตคัดฝืดเคืองจะอยู่ที่ใดหนใดก็มีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคไม่ว่าจะเป็นคนกลั่นแกล้งรังแกหรือจะเป็นวิบากกรรมอันเกิดจาก โรคภัยไข้เจ็บความยากจนสิ่งเบียดเบียนมากมายนั่นก็จึงเป็นที่มาให้เห็นว่ากรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้ติดตามตัวมนุษย์มาข้ามภพข้ามชาติเพราะในขณะที่เกิดในท้องเดียวกันในครอบครัวเดียวกันการเป็นอยู่ก็ยังต่างกันบางคนเกิดมาก็พิกลพิการนั่นจึงทำให้คนได้สติได้เรียนรู้ดังนั้นการที่ได้ฟังธรรมนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่คนทั้งหลายทั้งปวงไม่มีความรู้ไม่เคยมีความเข้าใจเมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็ได้เรียนรู้ได้เคยได้พัฒนาและได้เป็นผู้ที่จะต้องเปลี่ยนทัศนคติเพื่อจะไปในทิศทางที่ถูกต้องฟังธรรมย่อมได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังและได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้นี่ก็จึงเป็นอานิสงส์บัดนี้เราก็เป็นมนุษย์สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดก็คือเราจะต้องหาความรู้ให้ได้มากการหาความรู้นั้นแท้ที่จริงแล้วในหนังสือเล่มเดียวกันแต่มุมมองของคนก็ต่างกันคนที่มีประสบการณ์จะเห็นรายละเอียดในหนังสือในตัวอักษรว่ามีขบวนการอย่างไรส่วนคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ คนที่ไม่เคยมีความรู้ก็เอาแต่พูดเอาแต่ท่องเอาแต่อ่านไปตามตัวอักษรที่ว่ามาดังนั้นความเข้าใจก็จึงเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องลำบากที่จะทำความเข้าใจได้ นี่ก็เป็นอานิสงส์แห่งการที่ได้ฟังคนอธิบาย อานิสงส์แห่งการที่ได้ทำความเข้าใจ เมื่อมีการเปลี่ยนทัศนคติ ก็จะกลายเป็นคนไม่หลงผิดไม่ทำผิด นี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าการฟังธรรมนั้นเป็นของอันประเสริฐ เป็นของอันดีเลิศ การฟังแล้วแม้คนที่เคยได้ฟังแล้วมาได้ฟังอีกก็จะเกิดความเข้าใจซาบซึ้งยิ่งขึ้น จะเป็นผู้ที่ชัดเจนขึ้นในสิ่งที่เคยความที่เคยรู้มา บางคนนั้นก็อาจจะเคยฟังมา แต่ก็ยังคับคายคับคา ยังไม่มั่นใจ ยังไม่หนักแน่นในเหตุผล ยังไม่มีความกระจ่าง แต่เมื่อได้ฟังธรรม ได้รับคำอธิบาย ได้รับความ <coughs> คิดเห็นที่ทำให้เกิดมุมมองต่างๆ ก็จึงเป็นคนที่มีความเข้าใจมากขึ้น ดังนั้นผู้ที่ฟังธรรมแล้วหากมาฟังซ้ำๆในแต่ละครั้งที่ฟังนั้นก็จะมีการแตกต่างกันไป จะเกิดความรู้ จะเกิดความเข้าใจที่มากขึ้น หรือจะลึกซึ้งมากขึ้น หรือจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะตีปัญหาโจทย์ต่างๆ ได้แตกรายละเอียดได้ตรงนั้นการได้ฟังบ่อยๆ ก็ถือเป็นบุญเป็นกุศล การที่เราทั้งหลายทั้งปวงมีปัญหาอยู่ในโลกใบนี้ก็เพราะเกิดความสงสัย ความสงสัยนั้นหากไม่มีใครมาแก้ไขก็จะค้างคาข้ามภพข้ามชาติ ทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมอง ทำให้การตัดสินใจโลเล ทำให้เกิดความผิดพลาด ทำให้เกิดความเดือดร้อน เพราะความสงสัยว่าสิ่งนั้นควรทำหรือไม่ควรทำ สิ่งนี้ดีหรือไม่ดี ทำแล้วได้ประโยชน์หรือได้โทษ ทำแล้วจะไป <coughs> แต่ปัญหาตามมาหรือจะมีความสำเร็จตามมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องเป็นผู้รู้เท่านั้น มีพระพุทธเจ้า มีอริยสาวกทั้งหลาย ก็จึงได้เป็นผู้แก้ข้อสงสัยของบรรดามนุษย์ ที่เรียกว่าบางคนก็คิดว่าตัวเองเข้าใจแล้ว บางคนก็คิดว่าตัวเองเป็นคนมีปัญญาแล้ว ในตรรกะ ในทัศนคติ ใน <coughs> ปรัชญาของตนเอง อาจจะเป็นเรื่องของความแตกต่างจากความเป็นจริง ดังนั้นความลังเลสงสัยก็จะคลายหายไป หากได้มีผู้ที่สามารถอธิบายสาธยาย ให้เกิดเห็นภาพ ให้สามารถสัมผัสได้ ให้มีความรู้แจ้งเห็นจริง ในที่สุดก็แก้ข้อสงสัยได้ เมื่อมนุษย์สงสัยจะมีแต่ปัญหา จะมีแต่ความล่าช้า จะมีแต่ความพะวักพะวง เหมือนกับเราลังเลสงสัยในการประพฤติปฏิบัติในทุกภพทุกชาติ เราก็จึงไม่มีความเจริญก้าวหน้า ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ก็เป็นข้อหนึ่งในเรื่องของนิวรณ์ที่เรียกว่าวิจิกิจฉาลังเลสงสัยปฏิบัติไปปฏิบัติไป เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่เจริญขึ้น ทำไมเราถึงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือไม่ได้ผล หรือการปฏิบัตินี้ไม่เหมาะกับเรา หรือการปฏิบัตินี้เข้าใจกันผิดหรือเปล่า เมื่อลังเลสงสัยมนุษย์ก็จึงชะงักงัน เมื่อชะงักงันมนุษย์ก็จะไม่ก้าวหน้า จะไม่มีการทุ่มเทในการกระทำ ในที่สุดก็จะกลายเป็นคน ละละละลังรวมกันทั้งถึงเปลี่ยนแปลงในที่สุดตัดสินใจว่าถ้าไม่แน่ใจก็อย่าทำเลยดีกว่าเป็นเรื่องของการยุติบทบาทนี่ก็ทำให้สิ่งที่เสียหายเกิดขึ้นเหมือนกับที่เรานั้นก็คงจะลังเลสงสัยมาทุกภพทุกชาติก็จึงมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้อีกและในชาตินี้ถึงจะได้ฟังธรรมถึงจะทำความเข้าใจก็ยังสงสัยอีกว่ามันจะดีจริงหรือทำไมไม่มีวิธีอื่นหรือทำไมเราไม่ทำประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่านี้ก็เมื่อมีความลังเลสงสัยก็จึงไปใช้ชีวิตเหมือนปุถุชนเพราะไม่มั่นใจในพระธรรมไม่มั่นใจในสัจธรรมไม่มีความชัดเจนว่าเรานั้นเวียนว่ายตายเกิดมีแต่ความทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสทุกครั้งทุกคราที่ตัดสินใจผิดชีวิตก็เปลี่ยนเราจะต้องตกต่ำเราจะต้องทุรนทุรายเราจะต้องกลายเป็นผู้ที่จะคงกลับมาที่จะเกิดแก่เจ็บพลัดพรากผิดหวังและตายเราจะต้องมีอะไรที่ผิดพลาดและจะต้องไปชดใช้ในอบายภูมิไม่ว่าจะเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกก็เพราะว่าเรานั้นไม่มั่นใจในพระธรรมคำสั่งสอนไม่ปักใจลงเพราะว่าเป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่โอกาสอันสูงสุดมนุษย์ที่มี <coughs> ความลังเลสงสัยโดยรวมแล้วก็จะตัดสินใจใช้วิถีชีวิตไปในทางตกต่ำในทางปุถุชนที่จะต้องคุกคีที่จะต้องทำให้ตัวเองนั้นหมุนเวียนเปลี่ยนกับการเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดความสงสัยเพราะไม่ได้รับความเข้าใจอย่างชัดเจนคือไม่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็จึงสาธยายให้เห็นประโยชน์แห่งการฟังธรรมว่าทำให้เรานั้นคลายจากความสงสัยก็จะเกิดความมั่นใจจะเกิดความอิ่มใจเต็มใจภูมิใจและมีความ <coughs> มั่นคงในจิตใจก็จึงเดินหน้าต่อไปได้ในที่สุดมนุษย์นั้นทำความรู้สึกทำความเข้าใจให้ถูกต้องเพราะมนุษย์นั้นแท้ที่จริงแล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ตลอดเวลา การที่ผู้คนใดๆก็ตามเป็นผู้ที่หนีออกจากการเวียนว่ายตายเกิด <coughs> การที่มุ่งหน้าที่จะออกจากการ ทุกข์ทรมานจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารถือเป็นสัมมาทิฏฐิแต่ถ้าผู้ใดก็ตามก็ยังหวนกลับไปที่จะอยู่ในฐานะที่จะต้องคุกคีในฐานะที่จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด โดยรวมแล้วก็เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมีความคิดเห็นไม่ถูกต้องมีความคิดเห็นที่เป็นอันตรายมีความคิดเห็นที่จะกักขังตัวเองให้ทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสเราจะต้องกลายเป็นผู้เดือดร้อนไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเพราะในวัฏสงสารไม่มีความปราณีต่อผู้ใดจะทำให้เราเกิดอาการแห่งความ อยากได้มีแต่ตัณหามีแต่ความทะยานอยากมีแต่ความเพ้อฝันมีแต่สิ่งที่คาดคิดว่าจะทำให้เกิดความผาสุกเกิดความเจริญเกิดความ มั่นคงรวมกระทั่งถึงเกิดความปลอดภัยในที่สุดเราก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีความปลอดภัยในโลกใบนี้เราจะต้องแก่นั่นก็คือเราจะต้องทุกข์ทรมานเราจะต้องเจ็บนั่นก็คือเราจะต้องเป็นผู้เดือดร้อนเสียหายเราจะต้องพลัดพรากผิดหวังในที่สุดเราจะต้องตาย นี่ก็คือความเสียหายซึ่งเราพึ่งพาแล้วหวังกับสิ่งใดไม่ได้เลยหากยังเป็นผู้ที่มุ่งหน้าอยู่ในการใช้ชีวิตในฐานะของปุถุชนและในที่สุดผู้ที่ได้ฟังธรรมแล้วก็จะเกิดความผ่องใสหากเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องเกิดความมั่นใจเป็นผู้ที่มีจิตใจปราศจากอาสวะกิเลสเพราะธรรมะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจทำให้เกิดความ <coughs> อิ่มใจว่าได้ตัดสินใจในทางที่ถูกพระพุทธเจ้าเมื่อได้เสด็จไปในทุกหนทุกแห่งก็จะแสดงธรรมให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้มีความรู้จากที่ไม่เคยมีความรู้ไม่เคยมีความเข้าใจคนที่เคยฟังแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความที่ยังไม่ชัดเจนก็จะได้รับความชัดเจนยิ่งขึ้นหากมีการสอบถามพระพุทธองค์ก็จะได้เป็นผู้ตอบปัญหาอธิบายเพิ่มเติมในขั้นในขบวนการที่จะพัฒนาไปสู่การ เจริญก้าวหน้าในทางธรรมได้เป็นผู้แก้ข้อสงสัยเป็นผู้ทำให้ความคิดเห็นที่ถูกต้องไม่มีการบิดพลิ้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงในศาสนาพุทธนั้นไม่ได้เป็นศาสนาที่จะให้ใครได้มาเป็นสาวกหรือให้ใครมาเป็นบริวารแต่ต้องการให้ทุกคนที่รู้ที่เข้าใจนั้นทำตัวเองให้ออกจากทุกข์ความยากความลำบากความทรมานเพราะมันจะติดตามและ <coughs> จะทำให้เราต้องเดือดร้อนนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้แบ่งปันก็คือธรรมเทศนาที่ประกาศไปเมื่อผู้ใดก็ตามได้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้เป็นผู้เห็นประโยชน์แล้วก็จะมีจิตใจที่ผ่องใสเมื่อมีจิตใจผ่องใสก็จะเกิดความเป็นสมาธิก็จะเกิดความสงบความสงบนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความปาโมทย์ปาโมทย์ก็คือความชื่นบานในจิตใจบรรดาผู้คนทั้งหลายเมื่อได้ฟังธรรมแล้วเกิดความเข้าใจแล้วก็จะเกิดเป็นสมาธิธรรมที่ให้เกิดความมั่นคงในสนิทในธรรมไม่หวั่นไหวในธรรมธรรมะเป็นของมั่นคงมันธรรมะเป็นของประเสริฐธรรมะถ้าผู้ใดก็ตามปักจิตปักใจอยู่ในพระธรรมแล้วผู้คนผู้นั้นจะเกิด <coughs> ความ เจริญก้าวหน้าจะเกิดแต่ความผาสุกจะเกิดปิติคือเป็นผู้ที่มีพระธรรมเป็นเพื่อนมีพระธรรมเป็นยามีพระธรรมเป็นเครื่องค้ำชูจิตใจ เมื่อมีความตั้งมั่นในจิตใจต่อพระธรรมแล้วบรรดาสิ่งต่างๆก็จะตามมาผู้ใดก็ตามที่มีความมั่นคงในพระธรรมจะมีความประโมทจะมีความชื่นบานในจิตใจล่าเริงสดใสคนที่ไม่มีธรรมะจะขุ่นมัวเศร้าหมองจะกลายเป็นคนวิตกกังวลจะกลายเป็นคนหวาดระแวงเป็นคนที่ภาวะพะวงเป็นผู้ที่จะต้องคิดถึงปัญหาและอุปสรรคและบรรดาโทษภัยที่ตัวเองได้ทำมานั้นจะต้องกลับมาทดแทนจะต้องกลับมาทำร้ายตนเองบุคคลที่ไม่ได้มีธรรมะนั้นจะไม่มีวันผ่องใสในจิตใจยิ่งคนที่เคยทำผิดทำพลาดมาไม่ว่าจะเป็นการเบียดเบียนผิดศีลผิดธรรมพวกนี้จะต้องมีอะไรค้างคาอยู่ในจิตใจเมื่อจะหลับตาหรือเมื่อจะอยู่ในความสงบเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นผู้ถูกความหวาดระแวงว่าเราจะต้องเดือดร้อนเพราะเราทำในสิ่งที่ผิดพลาดมาเราเป็นผู้ที่จะต้องใช้กรรมอย่างแน่นอนถึงขณะนี้กรรมยังไม่ส่งผลแต่ก็จะต้องได้รับกรรมอยู่วันยังค่ำดังนั้นเหมือนเป็นหอกทิ่มแทงค้างคาอยู่ข้างตัวตลอดเวลาเมื่อจะสงบเมื่อจะสบายใจก็จะถูกกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ทำไม่ดีไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมนั้นคอยทิ่มคอยแทงทำให้ร้อนในอกทำให้ทุกข์ในใจนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผู้ที่มั่นคงในพระธรรมแล้วก็จะกลายเป็นคนที่มีความชื่นบานในจิตใจมีความร่าเริงสดใสในที่สุดก็จะนำมาซึ่งความปิติอิ่มใจปลื้มใจบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มีพระธรรมเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติสมาธิทั้งหลายทั้งปวงก็จะทำให้เกิดความผาสุกมีความปิติในจิตใจมีแต่ความอิ่มใจนี่ก็เป็นอาหารเหมือนกับบรรดา ฤาษีทั้งหลายหรือพรหมทั้งหลายไม่กินอาหารอย่างที่มนุษย์กินพวกพรหมทั้งหลายทั้งปวงนั้นกินปิติปิติเกิดจากอะไรปิติเกิดจากธรรมะเกิดจากความสงบเกิดจากการทำฌานเกิดจากการทำสมาธิเมื่อทำสมาธิจนถึงจุดหนึ่งแล้วความว่า สงบลึกซึ้งก็จะมีอานุภาพเป็นปิติบรรดาปิติทั้งหลายนั้นเป็นอาหารอันยิ่งใหญ่สำหรับพรหมพรหมไม่กินอะไรไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากกินปิติกินปิติก็คือแม้แต่ในบรรดาฤาษีทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในป่าในถ้ำไม่ได้มีข้าวปลาอาหารมากมายก็ไม่ตายก็ยังมีความสบายอกสบายใจถามว่าเขาเอาอะไรมาดูแลร่างกายที่จะทำให้เกิดกำลังวังชาเขาก็เอาปิติเอาความสงบจากการทำสมาธิจงเกิดฌานนี่ก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงถ้ามีธรรมอยู่ในใจแล้ว ก็จะทำให้สามารถ ดำเนินชีวิต ดำเนินจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความสงบก็จึงเกิดเป็นปิติเมื่อเกิดเป็นปิติแล้วก็จะเกิดความสงบเป็นการเย็น กายเย็นใจมนุษย์นั้นไม่ค่อยมีความผาสุกไม่ค่อยมีความเย็นใจไม่ค่อยมีความเย็นกายมีแต่ความเร่าร้อนทุกข์ทรมานจะหาความเย็นในจิตใจก็หายากหาลำบากเพราะว่ามีแต่เรื่องวุ่นวายทั้งหมดทั้งสิ้นที่ผ่านมาก็จะคอยหลอกหลอนคอยเผาแผดเผาเราให้เป็นผู้ทุรนทุรายไม่ว่าจะอยู่ยังไงกินดียังไงอยู่ในสถานที่ที่สวยหรู มีความอำนวยความสะดวกอย่างไรก็ตามใจก็ยังเล่าร้อนไม่มีความร่มเย็นไม่มีความเย็นใจนี่ก็คือความแตกต่างกันของคนที่มีธรรมะของคนที่มีสมาธิความผ่อนคลายทั้งหลายทั้งปวงจะไม่เกิดขึ้นเลยหากผู้นั้นไม่เคยบำเพ็ญเพียรไม่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมและไม่ได้เป็นผู้มีสมาธิอันลึกซึ้งแต่ผู้ที่มีสมาธิอันลึกซึ้งแล้วจะผ่อนคลายจะลื่นลมจะสบายจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นผู้เร่าร้อนไม่เป็นผู้ทุรนทุรายซึ่งถ้ามนุษย์เป็นผู้มีความละเอียดเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความรู้ก็จะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ต้องการความสุขมนุษย์ต้องการความสบายต้องการความเย็นใจและมนุษย์ต้องการสิ่งที่ เกิดความปลอดภัยนั่นก็จะหาได้ยากสำหรับปุถุชนหากเราพิจารณาเห็นมองไปตามมนุษย์ปุถุชนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทำมาหากินดิ้นรนกระเสือกกระสนจะเห็นว่าเขามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้ามองใบหน้าหรือก็ดูสถานะของจิตใจแล้วก็ยังเป็นผู้มีความเร่าร้อนเป็นผู้มีความทุรนทุรายเป็นผู้มีความกระเสือกกระสนเป็นผู้มีความกังวลกระวายไม่จบไม่สิ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้มีปัญญาผู้มีจิตอันละเอียดได้พิจารณาได้เห็นแตกต่างจากคนบางคนที่บำเพ็ญเพียรถึงจะไปที่ไหนอยู่ไม่ได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยแต่มีความสบายอกสบายใจผ่อนคลายตลอดเวลามีแต่ความชื่นใจมีแต่ความสบายใจนี่ก็คือสิ่งที่หาได้ยากที่มนุษย์จะหาเพราะไม่รู้ไม่มีธรรมะที่จะติดตัวบรรดาความสุขทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเลยหากผู้นั้นไม่ได้อยู่ใน ฐานะของการเข้าสู่ทางธรรมความสุขจอมปลอมที่มนุษย์ได้กันมานั้นก็จะต้องเอาวัตถุเอาข้าวของหรือเอาพฤติกรรมใดๆนั้น มาหลอกมาล่อไม่ว่าจะเป็นการกินไม่ว่าจะเป็นการดูการฟังไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสการเสพใดๆก็ตามเป็นสิ่งที่เหมือนกับยาเสพติดต้องป้อนต้องหากันมาตลอดเวลาหากวันใดไม่มีก็จะทุกข์ทรมานก็จะยากลำบากจะกลายเป็นผู้ที่กระวนกระวายเหมือนคนติดยาเสพติดถ้าได้เสพก็สบายใจแต่วันใดที่ไม่ได้เสพก็จะกระวนกระวายขาดสติเป็นผู้เร่าร้อนนั่นก็เป็นความแตกต่างกันระหว่างคนที่มีความสุขอันเกิดจากการทำสมาธิมีความสุขอันเกิดจากคนที่มีพระธรรมในจิตใจนั้นความ งบจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีความขัดข้องในจิตใจมนุษย์นั้นต้องการความสุขแต่ว่ามนุษย์นั้น หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้หาความสุขจอมปลอมมาหลอกลวงตนเองและทำให้เกิดความเดือดร้อนกระวนกระวายรวมว่าทั้งถึงไขว่คว้าดิ้นรนกระเสือกกระสนไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นแตกต่างจากความสุขที่บรรดานักบวชทั้งหลายทั้งปวงที่ชอบความสงบชอบบันการบำเพ็ญเพียรอยู่ในพระธรรมไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนี่ก็เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ในที่สุดมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ที่จะหาความสงบไม่ได้เลยหากเป็นผู้ที่ไม่เคยบำเพ็ญเพียรไม่เคยเข้าถึงทางธรรมจะตั้งสมาธิใดๆก็ไม่สามารถอยู่ได้เราก็ได้พิจารณาถามตัวเราเองได้ทุกครั้งทุกคราที่เรานั่งสมาธิแล้วไม่สงบเลยก็แปลว่ามีเรื่องทางโลกมากมายมีเรื่องทำให้เราขุ่นข้องหมองใจวิตกกังวลมีเรื่องที่เราห่วงมีเรื่องที่เราอยากมีเรื่องที่เราโลภที่เราโกรธที่เราหลงคอยปั่นเป่าในจิตใจทำให้ปั่นป่วนในที่สุดไม่มีความสงบเกิดขึ้นไม่มีสมาธิที่แนบจิตไม่มีสมาธิมั่นคงไม่มีความตั้งมั่นไม่มีพลังงานที่เกิดขึ้นรวมแล้ว หากผู้นั้นนั้นไม่ได้เข้าถึงทางธรรมแต่ถ้าผู้ใดเข้าถึงทางธรรมจะนั่งที่ไหนจะอยู่อย่างไรสมาธิก็จะจับได้อย่างรวดเร็วและจะมั่นคงจะลึกล้ำจะลึกซึ้งรวมกระทั่งถึงได้เกิดอานุภาพอันยิ่งใหญ่ธรรมหรือคุณสมบัติ5ประการนี้ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกไว้นี่เป็นคุณธรรมอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ปรารถนาที่จะบรรลุธรรมเมื่อการปฏิบัติธรรมก้าวหน้าก็เกิดความสำเร็จอย่างชัดเจนผู้ปฏิบัติธรรมจะเจริญก้าวหน้าจะบรรลุในสิ่งที่เรียกว่าตนเองปรารถนาไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานก็คือทำให้เกิด ฌานก็คือความสงบไม่ว่าจะเป็นฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ฌาน5ฌาน6ฌาน7ฌาน8จะเป็นความสงบลึกซึ้งเป็นขั้นของคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธินั่นก็เป็นเรื่องของฤาษีเรื่องของผู้ที่ใฝ่คว้าหาความสุขอันเกิดจากความสงบในการทำสมาธิแต่ผู้ที่ปรารถนาปัญญาวิปัสสนากรรมฐานก็จะเกิดญาณเกิดความรู้เกิดความเข้าใจเกิดความแจ่มแจ้งในธรรมะในจิตใจทำให้เป็นผู้ที่ไม่กล้าทำผิดทำบาปทำแต่คุณงามความดีทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดเป็นบุญเป็นบารมีในที่สุดก็จะกำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้คุณธรรมคุณสมบัติทั้งหลายของจิตใจ ของมนุษย์นั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่มีพระธรรมหากไม่ได้เคยเกี่ยวข้องกับการฟังธรรมการรู้แจ้งเห็นจริงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเหล่านี้เราก็ได้เป็นผู้มีโอกาสได้เข้ามาสู่พระธรรมคำสั่งสอนในพระศาสนาในแนวทางก็เป็นของมีค่าเป็นของมีราคาวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องออกไปใช้ชีวิตเราจะหมดโอกาสเราจะหลงเราจะลืมเราจะไม่เห็นคุณค่าเราจะไม่เห็นความสำคัญ ความทุกข์ยากความทรมานทั้งหลายก็จะถาโถมเข้าใส่เราอีกทำให้เราขาดสติทำให้เรากลายเป็นคนต้องตัดสินใจผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดก็จึงเป็นวงเวียนไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นอย่างที่เราต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นเพราะเราไม่เห็นความสำคัญของพระธรรมอันยิ่งใหญ่รวมกระทั่งถึงความสงบเป็นธรรมะในเรื่องของสมาธิสมาธิธรรมนั้นเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดความผาสุกเกิดความสำเร็จบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือได้เป็นผู้มีชีวิตช่วงหนึ่งที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางที่ถูกต้องหากผู้ใดก็ตามเห็นคุณค่าพัฒนาตัวเองไปก็จะได้กลายเป็นอริยบุคคลไม่ต้องกลับมาเป็นปุถุชนที่มีแต่ความทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสไม่จบไม่สิ้นหากผู้ใดก็ตามมุ่งมั่นทำต่อไปก็จะได้ประสบผลสำเร็จจะได้เปลี่ยนฐานะปิดประตูอบายภูมิได้เข้าสู่การเป็นพระอรหันต์อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดความผาสุกทำให้มีชีวิตอันผ่องใสปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรการกินีอุปเทศอปมงคลอวิชชาคนผ่านความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายหายไปมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวสังคมโดยเกียรติสุดเสียบุญมีสติปัญญาได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด